เอาละมาเข้าสู่ข้อที่ แปดสิบสาม ครับผม เป็นเรื่องอะไร บอกว่าเป็นไงครับ A พามพามเนี่ยอยู่ที่ลบสองห้า เป็นจุดที่ได้จากการเลื่อน อ่า เดี๋ยวพี่จะแบ่งเป็น step ให้เนาะ เลื่อนทางซ้ายตามแนวแกน x ระยะทางสามหน่วย อ่า และเลื่อนขึ้นตามแกน y สี่หน่วย สะท้อนเส้นตรง y เท่ากับห้า แสดงว่า a เนี่ยเป็นจุดอะไรนะ x y ถูกปะ แล้วก็หา b เป็นแบบนี้ ตึ๊ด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  เหมือนกับ a ทุกอย่างเลย b มีพิกัดเท่าไหร่ อ่ะทีนี้ แล้วแต่นะ ถนัดแบบไหน พี่บอกว่า อ่ะ สมมุติว่าพี่จะวาดรูป อ่ะ พี่วาดรูปแบบนี้ แล้วพี่บอกว่า ไอ้ตัวนี้เป็นแกน y แกน x โอเคป่ะ โอเคป่ะ แล้วเนี่ย เราเนี่ยจะได้จาก a ตรงเนี้ย ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปถึงจะได้เป็น a พามถูกปะแสดงว่าสิ่งที่ต้องเริ่มก่อนเนี่ยก็คือตรงนี้ อันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สอง แล้วก็อันที่สาม หมายถึงอะไร หมายถึงแบบนี้ครับ บอกว่าไอ้จุดเนี้ยจุดนี้คือลบสองห้าแบบนี้ถูกปะโอเคไหมโอเคไหมตัวนี้คือ a พามพามโอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำสุดก็คือตรงนี้ครับ สะท้อน y เท่ากับห้า แต่ตรงเนี้ยเส้นตรง y เท่ากับห้า เมื่อสะท้อนแล้วปุ๊บเป็นไงครับ มันก็อยู่บนเส้นตรงนี้นั่นแหละ แสแสดงว่า step ที่หนึ่งก็คือตรงนี้นั่นแหละ สะท้อนมาก็คือยังได้ตรงนี้อยู่ โอเคไหม ต่อมาขึ้นตามแนวแกน y สี่ แสดงว่ามันต้องลงตามแนวแกน y เนี่ยคือสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลงมาสี่ ก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้ตัวนี้สี่หน่วยเนาะ ก็จะได้จุดออกมาก็คือลบสอง หนึ่ง โอเคป่ะ โอเคป่ะ ต่อมา step ย้อนกลับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บถึงตรงนี้ครับ เลื่อนทางแกนซ้ายตามแนวแกน x สามหน่วย แสดงว่าเลื่อนทางซ้ายก็คือจริงๆต้องเลื่อนมาทางขวาถูกป่ะ เพราะว่าจุด x y คืออยู่ตรงนี้ แล้วเลื่อนไปทางซ้ายตรงนี้เหมือนทำย้อนกลับ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเลื่อนมาทางขวาตัวนี้ เราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้จุด หนึ่ง หนึ่ง จบแล้วครับ ตรงนี้ได้ A ไม่งงเนาะ เพราะว่าเรามี A ถูกป่ะ แบบนี้ โอเค แล้วเราก็เลื่อนไปตามแกน x สามหน่วยก็คือได้ตรงนี้ ทางซ้ายถูกป่ะ แล้วก็ขึ้น สี่ หน่วยก็คือได้ตัวนี้ และสะท้อนก็อยู่ตรงนี้อยู่ดี โอเค แสดงว่าได้ A แล้ว เพราะฉะนั้นจบครับ เราบอกว่าง่ายไหม ง่าย ถ้าคิดให้ง่ายก็ง่ายเนาะ เหมือนกันครับ เหมือนกัน อ่ะ B พามพามคือหกลบสาม อยู่ตรงนี้ หกลบสามเหมือนเดิม step เดิมครับ สะท้อน y เท่ากับห้าอ่า y เท่ากับห้าพี่เบิร์ดก็บอกว่าอยู่ตรงนี้ โอเคป่ะสะท้อนปุ๊บตรงนี้ แล้วขึ้นมาตัวนี้ จากตรงเนี้ยมาถึงตรงนี้กี่หน่วย ปุ๊บจากลบสามมาถึงห้านี่คือเท่าไหร่แปดถูกป่ะแสดงว่าขึ้นไปแปดก็จะเป็นเท่ากับสิบหกถูกป่ะ สิบหกหน่วยเพราะฉันได้ออกมาคือเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือหกอะไร หกกับสิบ หกกับสิบสามถูกป่ะ ได้แล้ว step หนึ่ง สะท้อน แล้วบอกว่าขึ้นตามแนวแกน y แสดงว่าก็ต้องลงมาตามแนวแกน y เนี่ยสี่หน่วยแสดงว่าเราก็จะได้หกอะไร หก เก้าถูกป่ะแล้วบอกว่า ไปทางซ้าย ตามแนวแกน x สามหน่วยแสดงว่าไปทางซ้ายก็คือไปทางขวาถูกปะ แสดงว่าบวกมาสามหน่วยครับ step เดียวกันเลย บวกมาสามหน่วย ก็จะเป็นเก้า เก้า จบครับตอบข้อห้านั่นเอง โอเคป่ะไม่ยากไม่ต้องไปตั้งสมการเนาะก็ลองดูลองวาดรูปดูก็ได้ครับ ลองวาดรูปดูแล้วก็จะเข้าใจเห็นป่ะ พอเรามีจุด B ตัวนี้ก็คือเห็นไหมย้อนกลับ ไปสามหน่วยก็ได้ตรงนี้ โอเค แล้วขึ้นตามแนวแกน y สี่หน่วยก็คือได้ตรงนี้ สะท้อนก็คือได้ตรงนี้โอเคปะไม่ยากเห็นปะแต่ว่ามันมันแค่คลิกกลับมุมกันแค่นั้นเองโอเคเนาะแปดสิบสามเรียบร้อยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปลุยแปดสิบสี่กันต่อครับผมคลิปนี้ประมาณนี้เนาะแปดสิบสามโอเค ชอบกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะใครต้องการติวเข้มก็ ลองดูลองดูในนี้ใครยังไม่ดูมีโจทย์เยอะแยะมากมายก็ลองไปย้อนดูได้แล้วกันเนาะใครอยากติวเข้มเตรียมทหารก็ inbox เข้ามาแล้วกันเนาะมีคอร์สติวคอร์สจบในคอร์สเดียวเลยครับคณิตมต้นมปลายพาตะลุยโจทย์แล้วก็จบในคอร์สเทพคณิตได้เลยโอเคคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ